เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะเป็นสไตล์บ้านไร่ บ้านสวนครับพื้นที่เยอะมาก ทำเลดีเดินทางสะดวกราคาสุดคุ้มน้ำไฟสะดวกนะครับ แปลงนี้บ้านพร้อมที่ดินห้าไร่สองงานเก้าสิบเอ็ดตารางวาครับเกือบหกไร่ครับห้าไร่สองงานเก้าสิบเอ็ดตารางวาบ้านก็หลังใหญ่นะครับสวยพร้อมอยู่ ฝ้าระแนงครับใช้วัสดุอย่างดีตกแต่งอย่างดี บ้านสวยเลย ภายในก็เทถนนให้ด้วยครับภายในบริเวณบ้านก็ทำถนนคอนกรีตถึงหน้าบ้านเลยครับออกมายันถนนคอนกรีตหน้าปากทางแล้วนะครับ น้ำไฟสะดวกครับเสาไฟต้นโตไฟแรงสูง ตัวบ้านสวยหรูบนพื้นที่ห้าไร่กว่านะครับราคาเพียงสองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองโฉนดคุดแดงถูกต้องครบถ้วนครับห้าไร่กว่าสองล้านห้าแสนบาทราคาสุดคุ้มเลยทั้งบ้านทั้งที่ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระแก้วครับในอำเภอเมือง ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า มีเพื่อนบ้านครับมองเห็นกัน ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ